สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ทั่วโลกคงได้ยินและได้เห็นข่าวแผ่นดินไหว รุนแรงขนาด แปดจุดสอง ลึก สิบ กิโลเมตร มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ ประเทศเมียนมา เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ที่ผ่านมา ทำให้ประเทศไทยรับรู้แรงสั่นไหวในพื้นที่รวม ห้าสิบเจ็ด จังหวัด และได้รับความเสียหาย สิบสาม จังหวัด รวมทั้งกรุงเทพมหานคร จนทำให้อาคารก่อสร้างตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งเป็นอาคารสูง สามสิบ ชั้น ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถล่มลงมา พบผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ด ราย และยังสูญหายอีก แปดสิบห้า ราย ล่าสุดเมื่อเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พบว่ามีผู้เสียชีวิต เจ็ด ราย ผู้บาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาล เก้า ราย ส่วนยอดผู้ที่ยังสูญหายที่สามารถยืนยันตัวตนได้แล้วมีทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน จากเหตุการณ์นี้ทำให้คิดถึงชีวิตของเรา ถ้ารากฐานชีวิตเราไม่เข้มแข็งพอ ก็อาจทำให้ชีวิตเราพังได้ บางวันเรายิ้มได้ บางวันเราน้ำตาไหล บางครั้งเรารู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ยังมีใจที่แข็งแกร่ง เราก็จะยืนอยู่ได้ อย่าให้เหตุการณ์ใดในชีวิต ทำให้ชีวิตเราต้องพังลง เราต้องยืนให้ได้ แม้ใครจะไม่เข้าใจ เราต้องหนักแน่นมั่นคง เราต้องอยู่อย่างมีความหวัง รากฐานของความหวังที่แท้จริงอยู่ในพระเยซู ท่ามกลางอุปสรรค ความไม่มั่นคง และความยากลำบากต่างๆ พระเมตตาของพระเจ้ายังอยู่กับเราเสมอ พระเจ้ามีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับเรา แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจ และมักจะมีคำถามว่าทำไมอยู่บ่อยๆ พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเดินทางเพียงลำพัง แม้ว่าขณะนี้เราต้องพบกับความเจ็บปวด ความสูญเสีย ดูเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ให้เราวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า วางใจในพระกรุณาของพระองค์ที่ไม่มีสิ้นสุด เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และมีความเที่ยงตรง ให้เรามีความหวังในพระองค์ ในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหก อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในครั้งนี้ทุกๆคน ขอพระเจ้าประทานความหวังและกำลังใจให้ทุกคน ยิ้มสู้ อดทน และดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สู้ต่อไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ